รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง1.5 ล้านแต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่900,000ต้นๆนะครับ Toyota Fortuner ปี 2021 เลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4G นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้นะครับ รถมือเดียวออกห้างแบบสภาพสวยกริบมากๆ คันนี้ให้ 100%เลย สีไม่เคยทำเลยนะคันนี้นะครับนะ ไม่เคยเก็บสีเลยนะครับ ได้เป็นสีดำเดิมเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมเดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับครับวงหลังของเขาจะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว G นะครับ จะต้องเปิดขึ้นเองนะตัวนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้กันครับ มาดูภายในกันนะฮะภายในของเขาก็กริบมากเลยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังเดิมๆโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงเบาะด้วยนะครับตรงนี้นะพวงมาลัย multifunction นะครับ มี paddle shift มาพร้อมนะครับผมนะจอ touch screen เดิมโรงงานนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาแค่100,000โลเท่านั้นไมล์แท้แน่นอนนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยคันนี้นะครับ โอเคนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะเจ้า Fortuner คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงนะครับ15,000เท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ หรือจะออกรถกับเราโปรโมชั่น 999 บาทได้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาตามช่องทางด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกับผมกันเหมได้เลยครับ สวัสดีครับ